สวัสดีตอนเช้า เอาบรรยากาศ 6 โมงเช้ามาฝาก เสียงธรรมชาติ เสียงนกเสียงกาเริ่มจะแบบเพิ่มขึ้นแต่ละมื้อ ความสว่างก็เริ่มจะเปลี่ยนไปคือกัน 6 โมง บรรยากาศ 6 โมงก็คือแบบเริ่มแบบฟ้าสางแล้ว ฟ้าแบบแจ้ง อาจจะท้องฟ้าไม่เปิดเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าสว่างอะเนาะ มีแสงไลๆ สีส้ม สีแดง สีสวยงามกำลังจะโผล่ขึ้นมาไกลๆ <laughs> อย่าหวัง ไม่ต้องคาดหวัง จะได้ไม่ผิดหวังว่ามันเป็นแสงพระอาทิตย์ มันไม่ใช่เลย มันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติบ้านนี้ บ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า อันบ่ใกล้บ่ไกล <laughs> ก็คือสัญญาณลมจะมา ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะ เกือบทุกครั้งหรือว่าตลอดเลย ถ้าเห็นแบบแสงแบบออกสีส้มๆ เหลืองๆ บนท้องฟ้าแบบท้องฟ้าสวยๆ อะ บ่ตอนแลงก็ตอนเช้า ทุกเที่ยวทุกรอบเลยอะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ จะหนาวเหน็บแค่ไหนก็ยังเหมือนเดิมเช่นเคย ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ตื่นเช้ามากะ เพื่อปากท้อง น้องกวางก็เหมือนกัน สรุปแล้วสวนสัตว์รู้สึกจะปิดแค่ 2 มื้อนะ ที่มื้อฝนตก ที่หิมะมาใหม่อะ มารอบสองอะ มารอบสุดท้าย รอบล่าสุดบางหั้น ก็คือน้องๆ มาบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นหิมะเปียก คิดว่าเขาเดินไปเขาอาจจะแบบ มันคือตมอะ มันเป็นคือจั่งน้ำอะ เขาก็เลยบ่เห็นเขาอยู่แถวนี้ไง เขาอาจจะมาอยู่ แต่ว่าอาจจะมาตอนใดก็บ่รู้นะ เพราะว่าตอนเช้าบ่เห็น หายไป 2 มื้อ มื้อที่สามก็เห็นมาคือเก่า หรือว่าติดภารกิจ <laughs> หรือว่าติดภารกิจก็ไม่รู้ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝาก ฝากไว้ทางบ้านเฮาพุ้นละ ทางนี้เพิ่นคือสิพอแล้วล่ะ ความหนาว ถนนหนทางโอเคนะ ถนนหนทางโอเคแล้ว แต่ก็ยังมีความบ่ถึงกับแบบ 100 เปอร์เซ็นต์ จะหนาวเหน็บแค่ไหน ตื่นเช้ามาทุกคนทุกอย่าง สิ่งมีชีวิตบ่ว่าคนหรือสัตว์ ก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติ เป็นวิถีชีวิตของคนเมืองหนาว บ่ว่าจะคนหรือสัตว์ก็คล้ายๆ กัน เพื่อปากท้อง